สวัสดีครับทุกคน วันนี้ฮะ ผมจะมาอัปเดตปลาหมอแรมแดงให้ทุกคนได้ดูกันนะ รอบที่แล้วเนี่ยฮะ สีมันจางมาหน่อยฮะ แต่รอบนี้ฮะ สีมันกลับมาแล้วผมบอกเลยนะสวยมากครับผม
กินคามือเลยตรงนี้ นี่ ไงพี่แชมป์
นี่เป็นไงฮะ สี โหสวยมากครับผม รอบที่แล้วนี่จางมากเลยนะ
ถ้าเป็นหมอสีตัวใหญ่ๆนี่หลายตังค์เลยนะสีแบบนี้นะ
อือฮึใช่สีเส้นสีแดงสวยมากฮะ
เขาเชื่องนะเขา
แล้วเขาเชื่องใช่ครับผม
อืมเล่นกับมือได้
นะฮะ
มา
ให้เขากิน
มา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  แล้วขึ้นมาแล้วเขินอยู่เขินกล้องวันนี้
จะ หมา
กล้อง หมามาเลย
นี่ฮะเขาขึ้นมากินนะ เขากินกันนะดูมาดูสิ่งมหัศจรรย์ใต้น้ำดีกว่าผม นี่ครับ เหมือนอยู่ในทะเลนะทุกคนดูฮะ สู่ใต้น้ำฮะ
ดูเพลินๆ
เหมือนอยู่ในอควาเรียมฮะทุกคนเป็นไงสวยปะ
งบกับงบสามร้อย
อืม สีรักดีครับผมเป็นปลาน่ารักน่ารักฮะสวยๆ ตอนนี้ฝนตกนะทุกคนเสียงอาจจะดังนิดนึงนะทุกคนนะอาจจะเป็นเสียงฝนเข้านะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะช้อนปลาขึ้นมาให้ดูใกล้ๆกันนะ นี่ฮะ มาแล้วครับผม นี่เป็นไงปลามันตัวกลมๆเล็กๆน่ารักนะทุกคนนะ
เหมือนฟาร์มฟาร์มฟาร์มเพาะพันธุ์เลย
ใช่ครับผมวันนี้ดูฮะ ตัวแดงๆสวยๆครับผม
ยังน้อยอยู่ขออีกปึ๊กนึงก่อน
ได้เลย
มันเพิ่มแล้วมันหายลงไปเลย
หนีเลย ไอ้นี่เพิ่มมาแล้วดูมาครับเรามาดูสีกันนะ อือดูฮะ เป็นไงนี่ฮะเป็นไงฮะสีนี่เข้มขึ้นหมดตัวเลยนะดูฮะสีแดงสดมากครับผม
ยังเอาปากกาแดงทาเลยแดง
ใช่เหมือนน้ำตกใส่สีสีแดงอะทุกคนดู นี่ฮะเป็นไง โอ้โหดูฮะพอกองรวมกันนะก็สวยนะสีแดงฮะเป็นปลาสีแดงนะสีจัดมากครับผมผมก็อยากจะรู้นะว่ามีสีอื่นอีกหรือเปล่าเนาะเออ เนี่ยตอนนี้สีเริ่มกลับมาสีเทาแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราจะปล่อยเขากลับไปนะผมเพราะว่าตอนนี้เขาเขาตื่นแล้วฮะเขาเริ่มจะถอดสีแล้วผม
จับตาไม่ได้เดี๋ยวหมดสี
ใช่ฮะเป็นไงฮะกับวันนี้ผมที่พามาอัปเดตปลาหมอสีแรมแดงครับบอกเลยครับว่าสีนี่สวยจัดมองเพลินตาแน่นอนนะผมใครอยากจะลองเลี้ยงปลานะฮะผมก็แนะนำเจ้าตัวนี้นะเพิ่มอีกหนึ่งชนิดครับผมปลาหมอสีแรมแดงครับผมเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายฮะและราคาไม่แพงฮะ
แข็งแรงแข็งแรง
สวยจริงครับ ใช่ฮะ
ปลาแข็งแรงอยู่
ครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะก็ระวังกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะฮะอย่าให้เป็นหวัดนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Happy ที วี ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมนะฮะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมช่วยๆหน่อยนะครับวันนี้ ไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายครับ